เราเองเป็นหญิงคนหน้าแปลกแขกหน้าใหม่ ท่านสัญญากับเราเราขอท่านเอาไว้แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรใครจะตีตราหน้าเรายังไง คำว่าเฉลยอย่าให้มันหลุดออกมาจากปากท่านนะ
ด้วยความรักด้วยสัตย์ปริยา เราจะไม่พูดเป็นแน่
ขุนพลคู่ใจ
ขอน้ำใจ
ศึกครั้งนี้ชนะใช่ไหม
ขอเดชะฝ่าพระบาท ทั้งสองแม่ทัพผู้นำ กำชัยชนะ มาสู่พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
นายทัพผงสวรีเป็นศัตรูเพศ
พระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
นางอยู่ไหน
พระหัตถ์เบื้องซ้าย ของพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉัน นามว่าม่านฟ้า เป็นธิดา แห่งพงศาวดี ทรงพระเจริญ
เห็นแล้ว เด็กด้วย กำลังทรงพระห้าวเลยมึงเอ้ยประเทศไทย
ขอเชิญพระองค์ ประทับอันที่สมควรเถิดพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
พระองค์ ทรงพระข้างบน อันแน่ ทรงพระยิ้มกลิ่ม
จันตรง ทรงกรด เงย บนรถ รัก
ทรงข้างบน
งามชาแรมแจ่มจรัส สมราศี พระธิดา เมืองมอญ เฮ้ยหงสาวดี
นี่ พงศักดิ์อะ
สี
หน้าตารูปหล่ออยู่แล้ว
เสน่ห์จับใจ
ฟังคำเป็นทาง สายตา มาทายทำ เอ่ย หนักใจ ภาษา ยังปราศัย ชื่อไว้วัน พิมพ์พัก ไม่จำนัน เอ้ย ด้วยพลันใจ
มาเงย องครักษ์ ผู้พิทักษ์ มังสินชัย กูขอ ไปแนบกาย
ทำไง
อยากได้ จริงๆสง่างาม ล้ำลึก เอ้ย สมยอดยิ่ง รักจริง เพิ่งเจอ ขอพาเธอ เข้าห้องบรรทก
ท่านผู้ชมครับฉากนี้วาดภาพดูเองนะครับ เราไม่อาจจะพูดก็ได้ พงศักดิ์สิบล้อนั่งจักรยานหนังสือไปห้อยทับจักรยานเอ้าไปลังเลงามไส้ เดี๋ยวก็ตามเต้กันก็ได้
เหมือนทศกัณฐ์ เรื่องรามเกียรติ์ มีหลายเสียง หลายก่อน มาเสียท่า ว่านอน มารักก่อนใจฉัน มาถูกลิงลับ แอบชิมรส ไปก่อนองค์ทศกัณฐ์ ไอ้หนุมานกู สมัย ไปฆ่ามัน
มังสินชัย เพื่อนถืออาวุธ แสดงความโกรธแค้น เหมือนจะไปเอาชีวิตของใครสักคนในแผ่นดินนี้นะ นอกจากองค์เหนือหัวมินทรา ก็มีเราสองยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ มิมีใครที่จะมา ต่อกรได้ เจ้ามีความแค้นใครหรือ ถึงคิด หมายจะถืออาวุธไปเอาชีวิตเช่นนี้
บัดนี้พระองค์ท่านบิ ทาง เจ้าก็คงจะรู้ และเห็นว่า พระองค์ท่านนั้นแย่งคนรักของข้าไปครอบครอง ข้าหมายใจจะไปฆ่าพระองค์ท่านนี้ข้าไป
สินชัย ช้าก่อน ข้านึกไม่ถึงเลยว่า จะได้ยินคำพูดนี้จากเพื่อน ซึ่งเป็นยอดขุนพลขององค์มินทรา เพียงผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นหรือ ซึ่งเจ้าเพียงเพิ่งรู้จักมาได้ไม่กี่วัน เจ้าคิดปกป้องหญิง หมายเอาชีวิตองค์เหนือหัว สินชัย ข้าว่าเจ้า กำลังเสียสติ องค์มินทรา เลี้ยงดูเรามา ตั้งแต่บรรพบุรุษ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา ให้ยศถาบรรดาศักดิ์มีกินมีอยู่ ผู้หญิงในเมือง ไม่ไร้เท่าใบพุทรา ยอดขุนพลอย่างเจ้า จะหาสักกี่คน ข้าคิดว่าไม่ยาก แต่ถ้าหากว่าเจ้า ยังไม่เปลี่ยนใจ คิดจะไปแย่งเมียคืนโดยเอาชีวิตขององค์มินทรา ข้าก็ห้ามเจ้าไม่ได้หรอก ข้าจะให้เจ้าไป ฆ่าองค์มินทราเพื่อแย่งเมียคืนแต่เจ้า ต้องเดินข้ามศพเข้าไป
เพื่อนรักนักรบ เราเป็นเพื่อนกันมาทั้งเพื่อนทั้งพี่ บัดนี้ข้ามีความรักเป็นครั้งแรก และสตรีผู้นี้เป็นคนแรกที่ข้ารัก เจ้าคงไม่รู้หรอก ว่าการที่เสียคนรักมันเจ็บที่สุดเจ็บปานใด จำไว้นะเพื่อน สักวันหนึ่ง ถ้าเจ้ามาอยู่ในสถานะเยี่ยงข้า เจ็บครั้งนั้นมันจะย้อนกลับไปหาเจ้า และเจ้าจะรู้ว่า ความเจ็บปวดมันเป็นยังไง
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
ตอนนี้พูดได้ยังไง
เพื่อนตอนนี้มันโกรธแค้นมันจะพูดอะไรก็ช่างมันเถอะข้าไม่ถือสาหรอก
ก็มึงทำไมตัวไปห้ามมัน
เราต้องเห็นใจ
ผู้หญิงคนเดียวจะไปฆ่าเจ้ามันคิดได้ยังไงวะ
พระองค์ท่านไม่ชอบเมีย
โอ้
ไม่ชอบมีผู้หญิง
เอง
มึงดูที่นั่งนั่งนั่งเนี่ยผู้หญิงที่นั่นมีผู้ชายอยู่กี่คนเนี่ยฮะ
ผู้ชายเจ้าภาพไง
ก็ใช่ไง
ป๋าไง
ก็ป๋ามีมันมีน้อยผู้หญิงก็มีเยอะปัจจุบันที่เองรู้ไหมทั่วโลกเนี่ยผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย
จริงอ่ะ
แล้วข้อสำคัญนี้อันที่ของจริงเลยไม่ต้องเถียงเลยฟังนะเพื่อนผู้หญิงเนี่ย ตายยากกว่าผู้ชายชัดเจน
ตายยากยังไงวะ
ใช่
เอ้าก็มีเยอะอายุยืนกว่าผู้ชายเนี่ยหกสิบกว่านะ
ใช่
อ๋อ
เต็มที่เจ็ดสิบกว่านอกจากผู้หญิงเนี่ยแปดเก้าสิบอยู่กันยาว
แล้วเขามานั่งดูลิเกเนี่ยใส่หน้ากากเหมือนโจรนะ
นะ
เหมือนโจรมานั่งดูเราโอ้โหกลัวเขาจะปล้นกูหรือเปล่า
ข้าเนี่ยใส่หน้ากากมาเนี่ยข้าไม่กลัวหรอกแต่กูจะกลัวมึงเนี่ยฟันก็ไม่มีเนี่ยพยายามที่จะหาดีกว่า
กลัวเขาจะกลัวเขาจะยิง
เฮ้ยโอ้โห ลิเกคณะอื่นเขาใส่หน้ากากกันมึงไม่ใส่กันวะเนี่ยฮะ
มึงไม่ให้กูพูดบ้างเลยเหรอ
ไอ้หมอ
ไม่ให้กูพูดเลยเหรอ
อ่าพูดพูด
มีอะไรสนุกสนุกเล่นกัน
พูดอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
มีอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่าไหม
ไอ้สนุกไม่สนุกมึงฟังกูบ้าง
มีอะไรเพื่อน
คนที่เขาสูญเสียเมียไปเนี่ยเพื่อนคนเมื่อกี้เนี่ยบางสินชัยเนี่ยเขาต้องเสียใจเป็นธรรมดาเป็นกูกูก็โกรธแย่งเมียไป
เอาธรรมดา อืม
อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นอย่างนี้ข้าวใหม่ปลามันอยู่มาแย่งไปก็สมควรจะฆ่า
เอาจริง
แล้วมึงกับกูป่าเนี้ยแก่จะเข้าโรงแล้วใครจะเอา เอาไปก็ไปถวายวัดเอาไปเผา พวกเราเนี่ยไม่มีเมียกันเลย
พี่เอาไม่ได้ไรบ้าเอ้ย
มันไม่มีเมียเพราะเจ้ามาห้ามเจ้าเนี่ยกูอยากจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นแล้ว
มึงย้ายไปทำไมอ่ะ
ไปอยู่นอกไอ้เมืองที่โลกเยอะๆอ่ะ
เรื่องของมันไอ้พวกที่มันโง่ มันไม่เห็น อ่า บางสินชาติเป็นคนฉลาดแอบมีเมียมาตั้งนานแล้วมันยังไม่รู้เลยเห็นไหมเนี่ย
พูดกับใคร
ไม่
อะไร
ใครจะไม่รู้มึงก็พูด
พูดกับใคร
อะไร
เหมือนไม่รู้
อะไร
ได้รู้
พูดพูดกับพี่พี่เขา
ข้าน่ะเป็นเพื่อนเองเนี่ยถ้ารู้ว่าผู้ชายที่เขามีความรักมีคนที่มีเมียเนี่ยตามันจะแห้งเหมือนเม็ดลำไย ขามันจะเดินปวกเปียกปวกเปียก
ไอ้สังเกต
แล้วเวลามึงหยิบน้ำกินเนี่ยมือมึงจะเริ่มสั่น
อ๋อ
นี่อาการของคนมีเมียเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
สมน้ำหนวกมา
มึงพูดอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ข้าได้ยินแล้ว
เฮ้ย
ถ้าสืบทราบว่าเองมีเมียแอบอยู่ที่เรือนประธาน
เฮ้ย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 
ชื่อว่าเจนจีลา
เฮ้ยเฮ้ย
เขารู้กันทั้งประเทศ
ข้าต้องการจะเอาเงินจากเองสองหมื่นบาทเป็นค่าปิดปาก
เท่าไรก็ให้เท่าไรก็ให้แต่ว่าอย่าอย่าเอ่ยอย่าเอ่ยเขาก็ดีสิมีเมียอยู่ตายกันหมดหรอก
นี่กูรู้ไอ้เด็กกูรู้
มึงรู้ไหม
โอ้
ว่าเจ้าเนี่ยเขาวางเงินรางวัลแสนหนึ่ง
ไอ้มึง
ใครจับหมอที่ฉีดหน้าปลอมได้เขาให้แสนหนึ่งเลย
เขาจับได้แล้วมึงไม่รู้เรื่องนี้นะ
เหี้ยไป
พิมพ์ที่ลาย
ไปไปเรื่องนู้น
เฮ้ยเพื่อนไม่จะพูดเรื่องอื่นหรอกตอนนี้ขอร้องอย่าพูดเรื่องว่าข้ามีเมียเด็ดขาด
ไอ้นี่ป่ะ
ไอ้หมอ
เอาไง
ข้าจะไม่พูดเรื่องแบบนี้เอาไปสองเอาไปสองร้อย
เออเดี๋ยวจะให้เลยจะเข้าไปจะให้เลย
โอ้กูรู้เฮียกูอยู่บ้านเดียวกันกูรู้
เฮ้ย กูก็รู้มีอะไรเล่นกันไหมนี่กูบอกมึงก่อนเลยนะกระซิบทำไมกูตาย
เฮียเหม็นมาก
มึงเป็นไร มึงก็เหม็นมากกว่ากูอีก
อะไรนะ
ไอ้งามไส้เพียวๆเนี่ยบอกท่าท่าไปแต่ว่าตัวทั้งหมดใช่โอเค เยี่ยม
เพื่อน
ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องพูดให้เองฟังเองสังเกตเปล่าตั้งแต่ประลองฝีมือเนี่ยข้าพยายามจะมองหน้าเองแต่ข้าไม่อยากจะพูดว่าที่บ้านเองเกิดอะไรขึ้น เอ็งเป็นทหารเก่งทำสงครามจากบ้านไปเมียสาวอยู่ในบ้านเอ็งรู้หรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้าน
เกิดอะไรวะ
เพราะความเป็นเพื่อนนี่ไงถึงจะไม่พูดแต่วันนี้จำเป็นต้องเล่าให้ฟัง
มีอะไรบอกมา
เมียเอ็งที่ชื่อเจนจีรา เอ็งไปทำสงครามอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม
ใช่
บ้านปิดประตูตลอด
เออ
หน้าบ้านก็ไม่เคยมีใครมาแต่ข้าสังเกตว่ามันมีรองเท้าห้อยที่ใต้กระไดอีกคู่หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
มีขวดเบียร์โยนข้ามหน้าต่างไป สืบทราบมาว่าเมียเองตอนนี้คบกับคนคนหนึ่งเป็นเศรษฐีขายโอ่งอยู่ราชบุรี ชื่อเสี่ยอ๋อง เสี่ยอ๋องน่ะขายขวดขายโอ่งอยู่ มันแอบมีชู้
เฮ้ย
สวมเขาให้กับเอง เจนจิลาเมียเองตอนนี้คบกับอีกหนุ่มขายโอ่งชื่อเสี่ยอ๋องเอามาสองร้อยก่อน
ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ขอบใจมากเพื่อน
แต่เดี๋ยว เรื่องนี้มันเรื่องคอขาดบาดตายเรื่องผัวเมียเราไม่อยากคุยกันเอ็งอย่าบอกใครว่าเรื่องนี้นะรู้มาจากข้ามันถึงจะฆ่ากันตายเลยเข้าใจไหม
คำโบราณเขาเปรียบไว้แล้วว่าสามวันเนี่ย
ใช่
นาลีเป็นอื่น
ใช่
ข้าออกทำสงครามครั้งหนึ่งก็หลายเดือน ปีหนึ่งทำหลายครั้งแสดงว่าเมียของข้า
มีชู้
มีชู้
เอ็งไปออกรายการโหนกระแสได้เลยพรุ่งนี้ไปออกรายการโหนกระแส
แล้วมึงขอดูกู
ทำไม
ความโหดของกูจะขนาดไหน
ครับ และฉากนี้